เป็นครูเว้ย
โอ้ย เขาจะมาเป็น
เป็นครู เป็นครูเนาะ
Everything ซิงเกิลเบล
ยังคือบ่มีผัวมานำ
ฮาย โอ้ย ผัวข่อยไปหาเงิน
โอ้ ไปหาเงิน
เราคือว่าด่าผัวไปหาเงิน
ไปดี ผัวไปหาเงิน
Hi everyone, everything
โอ้ คู่นี้ก็
สบายดี
หวานขนาดคู่นี้ สึกว่า
มื้ออื่นบ่บิ๊กมา
จักสิมาจักบ่
มา
มาบ่
ตาดัง
สบายดี
รูปหล่อ รูปหล่อ แฟนสวย
หาซุปหน่อไม้ดีกว่า
บ่แม่นซุปเห็ดบ่
บ่ บ่ บ่
ซุปบักมี่ซะกะซะ
ซุปบักไม้
ซุปบักมี่
ซุปบักไม้
โอ้ คำซีใส่เสื้องามเนาะ แขนกอกแขนกูด
มาบ่
ย่องลินลินซื่อๆ ย่องลินลินซื่อ
ๆ อาบน้ำ ให้ผู้หญิงนั่ง
นั่งทางนี้เลยนะ
โอ้ย นั่งแล้วนะ
นั่งกับเจ้ขาวหั่น
เป็นหยัง
เดี๋ยวจะบอกเมามอยเมา
ให้เจ้าเมามอยกัน
บ่ จุเขาบ่ได้เมามอย มีแต่เล่นท่าเว้าขวัญ นั่นนี่จ้ะ
เมามอย
ยังเกาะ แม่ยังเกาะ <laughs> บ่ละกันนั่นเนาะ กะ Hi everyone, everything Singapore today tonight เนาะ มื้อนี้ก็มาเปิดคลิปอยู่โซฟา แบบว่าห้องรับแขกบ้านบิ๊กใหญ่เนาะ เฮากำลังจะออกเดินทางไปทำธุระ หลายคนเนาะ เฮาไปจักคนเนาะ แม่นยังเกาะ เฮาก็สิไปกันหลายคน ก็ไปเจดอน น้องน้อย แล้วก็อาริต้า และเจขาว วันด้า แล้วก็นิต้าเนาะ เฮาสิไปเฮ็ดหยัง จักหน่อยเฮาจะออกเดินทางไป เฮาก็ไปรถกับ ไปรถของบิ๊กใหญ่หั่นแหละ แล้วก็จะมีแบบว่าคนเฝ้าบ้านอยู่สองหนุ่มนะ จักหน่อยเฮาให้เบิ่งว่าเป็นไผ หน้าตาหล่อหรือบ่หล่อ บอกไปทุกคนก็สิฮู้อยู่ว่าเป็นไผนะ ใส่เบิ่งนะทุกคนนะ นี่ สบายดี เอ้ย ตาแพงเด้ เอ้ย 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 ตึง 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 นี่ บ่าวเจียสล็อต แล้วก็บ่าวโตคนโก้ สุริโยบ้านท่าเนาะ มีแต่รวยไปหน้า
รวยอีกแล้วโตเลย
ให้มีแต่สิรวยไปหน้า เงิน
ใส่บ่มี
เงินสิใช้ก็บ่มี <laughs> บ่ว่าสิออก มีแต่รวยไปหน้า หาเวลาสิใช้เงินก็บ่มี แบบสินะ หาเงินสิใช้ก็บ่มี บ่แม่นมี หาเวลาใช้เงินก็บ่มีนะ เฮาก็ออกเดินทางแล้ว เจดอนกับเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว ฮะ ได้ ได้ บ่ฝากเงินซื้อบ่เลย โอ้ย ช่วงนี้รวย คันฝากเงินซื้อก็เอามา
เจ้าให้เขาโอนนะ เจ้าส่งบัญชีให้ข่อย
นะ
รถ 66
บ่เป็นหยัง หักก็ นี่ เอากัน เออ เอาเป๊ปซี่ปะ
เออ บ่ให้สบาย ให้ใส่จอกไว้ไว้
ไว้
ไม่สิขายในรถ
เออ อันนี้ก็ เออ บัดกาขากลับ ขากลับ คันบ่เริ่มเด้อ ยังบ่เด้อ ก็ออกเดินทางนะทุกคน ไปกันรถไปคันนั้น รถเจ๊ขาว ลิต้าบอกว่ามันฮ้อน แบบซี้ เพิ่นก็เลยแบบว่า คันรถไปรถเจ๊ขาว ลิต้าบอกว่าบ่ไป เพิ่นก็เลือกได้ทุกคน โอ้ย เอากระเป๋าก่อน ลิต้าเหยียบกระเป๋าข่อย ฮ้อนฮ้อนทุกคน เตรียม <laughs> ตอนนี้ยังบ่ล้างเนาะ ปึ๊บ จักหน่อยไปเจอกันนะ อยู่พู้น อยู่บ่อนนี้ก็ห้องพักห้องแถว ตรงน้องหน่อย บ่แม่น บ่อนคำศรี เพราะว่าน้องหน่อยก็มาถ่ายอยู่ห้องกับลิต้า ต่ำมาจากไหนก่อน นี่ซูเปอร์รถเนาะ ใส่เมียยูทูบเบอร์ดัง ยูทูบเบอร์ระดับแบบว่า 5 ล้านวิว ขับรถนะ พาไปเที่ยว
จ้า อันเบ็ดจะจุดชีวิต
เดินทาง ทางกับมีแต่ขี้ตมทางเข้า ทางยากๆ หน่อยนึง
แต่ว่าคันมีคนแบบว่าอยากเฮ็ดนำเฮาหั่น มันก็สิง่ายกว่า
มันก็สิง่ายครับ บ่มีไผเอ็นติ
แม่น
คือว่าอันแหละ เขาเจ้ากับผัดขี่ บางคนก็ขี่รถจักรรถใหญ่นะ
คันเฮาแปลงเขาก็ดีใจ
เขาก็ดีใจ เขาก็
ข่อยแปลงนี่สองเทื่อได้ ข่อยใส่ดินอยู่หั่น
บ่
บ่แม่นกำลังแปลงเลย แต่ก่อนสิมาอยู่เทื่อหนึ่ง
ถ้าเขาจะเฮ็ดบอก อันนี้ก็ได้ แต่ตัวนี้ก็ทางเข้าก็ได้เลย
นี่ค่ะ โอ้ แปลง
ต้นนี้มันเป็นดินเฮือนได๋ นี่บ่อนเฮาเที่ยวนี่ อันนี้เห็นบ่ทางเข้าตัวนี้ นี่ทางเข้าตัวนี้ มัน เฮากับมุ่งหน้าไปในเมืองก่อนเนาะ เข้าในเมืองก่อน ในเมืองเนาะ ทุกคนไปเบิ่งกัน เฮาก็เลยเปลี่ยนแผนแล้ว ตอนนี้สิไปกินข้าวปุ้นน้ำขิงปากเซ เจ้ามากินดุอยู่บ่
เขาบ่อยากนะ
เออ
ข่อยจะสิกินจะบ่ นี่จ้ะ
นี่จ้ากินอยู่นะ ก็จากนี้ไปกับประมาณในเมืองหมดเลยเนาะ ประมาณ 4 กิโล 5 กิโลทุกคน ไปเจอกันว่าจะมีไผแน่ สิมีทีมงานครบบ่
นาริตาก็อร่อยไปบ่
คิดว่า ไปเนาะ ต้องไปรอเบิ่งว่าเพิ่นสิมีอลิต้า มีอากอยบ่ แต่คำศรีกับน้องหน่อยมีแล้ว หากเพิ่นก็ต้องสิไปนำกันนั่นแหละ คิดว่าเนาะ ทุกคนไปเบิ่งนำกัน ไปลุ้นนำกัน ว่าทีมงานเฮาไปจักคน เพราะว่าบ่าวโตกับบ่าวเจียผัดนอนพักผ่อน เพราะว่าเพิ่นสิมา เพิ่นสิเฮ็ดหนทาง
แม่น เพิ่นสิแปลงทาง
เพิ่นสิแปลงทาง เพราะว่าทางเข้าเปื้อนแฮงนะ มันเป็นขุมรถใหญ่ คันรถเก๋งซื่อๆ ก็บ่เป็นดอกครับว่า
แม่น อุ้ย ตอนนั้นก่อนมันสิเพหัน เพราะว่ารถใหญ่มันเที่ยวไปขนดินน่ะเด้ ขนดิน
โอ้ ใส่ รถ 10 ล้อ รถนั่นเนาะ
เบิดมื้อ มื้อนั้นฝนตก ก็เลยเพแฮง
ทางเข้าต้องโง่ได้ทุกคน ซิกแซก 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 คันบ่โง่ก็ใกล้ๆ หนึ่ง โอ้ยโอ้ย หัวสุดกันแหละ โอ้ยโอ้ย เอามา ให้ฟังหน่อย เอามา เอา ไป
โอเค
โอเค โอ้ ไป จับมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว สบายดี
เยอะ เป็นครู เป็นครู เป็นครูเว้ย
โอ้ย เขาจะมาเป็นครู
เป็นครู เป็นครูเนาะ
Everything ซิงเกิลเบล
ยังคือบ่มีผัวมานำ
ฮาย โอ้ย ผัวข้อยไปหาเงิน
เออ ไปหาเงิน
เราคือว่าด่าพ่อไปหาเงิน
สบายดีเด้อพี่น้อง
ไปดี
พ่อไปหาเงิน
Hi everyone, everything
โอ้ คู่นี้ก็
สบายดี
หวานขนาดคู่นี้ สึกว่า
มื้ออื่นบอกบิ๊กมา
จักสิมาจักบ่
มา
มาบ่
มา
เข้ามา เข้ามา เข้ามา
นี่ วันนี้เฮาก็มาเจอซูเปอร์สตาร์ดัง
สบายดี
รูปหล่อ รูปหล่อ แฟนสวย
หาซุปหน่อไม้ดีกว่า
บ่แม่นซุปเห็ดบ่
บ่ บ่ บ่
ซุปบักมี่ซะกะซะ
ซุปบักไม้
ซุปบักมี่
ซุปบักไม้
โอ้ คำซีใส่เสื้องามเนาะ แขนกอกแขนกุด
งามบ่
ย่องเล่นๆ ซื่อๆ ย่องเล่นๆ ซื่อ
อาบน้ำนะเว้ย
มื้อนี้เฮามากินข้าวเปียก บ่แม่นข้าวหยังเกาะ ข้าวปุ้นน้ำขิง ข้าวปุ้นแจ่วขิง อ่ะ นั่งเลยไหม นั่งฟังใด เอามา มาพี่ต้า เฮานั่งพี่ก็ได้ เป็นได้พระเอก MV
ตอนนี้แล้วแล้ว
มื้อใดปล่อย มื้อใดปล่อยเพลงที่ทาเบิ่ง
บ่ฮู้ ช่องครับ
บ่ เออ
ช่องอยู่ไทย
เออ อ่ะ เพลงตัวเองตัวอัดแล้วมื้อใดปล่อย
เด้นี่ บ่เกินดอก ประมาณ 40
เออ คำซีไปอัดมื้อนี้บ่
คำซีไปอัด เจ้าก็ไปกินทุเรียนทา
วันนี้ตาเขาจะไปกินทุเรียนเนาะ
ไป ไป
เนาะ บ่ได้กินโดนๆ เลยเนาะ
นะ
ทุเรียนลาว มันทุเรียนแห่
ฮะ ทุเรียนลาวก็ได้ เพราะว่าเขาไปหมอนทองก็แซ่บได้ เอาถ้วยนี่ เอาหน่อย
ฮะ
นี่ แจ่วขิงอยู่นี่เขาเอิ้นปิ้งไก่เนาะ
มา
ปลาเผา
ให้ผู้หญิงนั่ง
นั่งทางนี้
โอ้ย นั่งแล้วนะ
นั่งก่อนนะ
นั่งกับเจ๊ขาวหั่น
เป็นหยัง
เดี๋ยวจะบอกเมามอยเมา
ให้เจ้าเมามอยกัน
บ่ จุเขาบ่ได้เมามอย มีแต่เล่นท่าเว้าขวัญ <laughs> นั่นนี่จ้ะ
เมามอย
เมามอยว่าจะเป็นคน จุเขาเป็น
ด้า
ยัง
ด้า ด้า
เจ๊ขาว ติ๊บข้าวไหมเนี่ย
ติ๊บข้าว เอาข้าวกินกับหยัง
มา มา ลืมไปแล้ว
ปีกไก่
นี่ แจ่วขิงทุกคน เออ ก็แบบเดียวกับอยู่เวียงจันทน์แหละทุกคนนี่ มีข้าวปุ้น
บิ๊กบ่อยู่ เหลือแต่พ่อก้อยกับพ่อซี
มีผักกาดดอง
พ่อก้อยเอิ้นพ่อติลูก
ปรุงน้ำก่อน
มีแต่พ่อก้อยกับพ่อซีเด้อ
ลืม บ่ได้กินเ
เรียกพ่อสิด้า
สบายดีพ่อกอยแล้ว สบายดีพ่อกอยแล้ว วันด้า สบายดีพ่อกอยแล้ว
บ่เคยกินข้าวปุ้นแจ่วขิง
ลองเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่ง ให้เผื่อเพิ่นติดใจ
กิน ขอเขาในสวนนั่นน่ะ
เด้ เด้ เด้
เอาปลาก็ได้
เอาปลา อันนั้นเขาจะทาปลาแดกบ่ ปิ้งไก่ทาปลาแดกบ่
แม่น แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ซิมเบิ่งสิดีท็อก
ซิมเบิ่ง ปิ้งไก่สิคือไก่ดีท็อกบ้านเฮาบ่
เด้อดอนเด้อ
เริ่มต้นจังได๋ก่อนนี่
บ่ได้เจออากอยนี่มาจักมื้อแล้ววะ ตั้งแต่
ข้อยนอนอยู่ห้องหั่น
บ่ เอาก็ว่าสิไปหา ไปหา ย่านเพิ่นแบบว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกแต่ว่าตัดคลิป ตอนนี้สิออกอัลบั้ม ออกซิงเกิลบ่ ออกซิงเกิลเพลง
ออกซิงเกิลใหม่
ออกซิงเกิลใหม่ เพราะว่าปีหน้าเพิ่นสิเตรียมไปสบายดีเฟสแม่นบ่
อ๋อ สิไปสบายดีวันเล่
วันเล่ก่อนบ่
เข้ามานั่ง
เข้ามานั่งก่อน
มาก่อน
สิจะคู่ยัง คู่ยังไม่ได้เห็นเลย สมมุติแต่งงานคือเจ้านี่ให้ใส่เกาะเอิกหรือให้ใส่สูท
ให้ใส่สูทคือสิฮะ
แม่น เอาแบบนั้นบ่
แต่งยิ่ง
แต่งมื้อใด
ตามเรื่องแต่งนี่แหละ จะเอา จะพา จะพา
ทั้งสี่ ให้สิก่อนสองคน
โอ้ย ก่อน
ได้ได้ถ้วยเจ้านี่จ้ะ
ข้อยนี่บ่ยากดอก แต่งยามใดก็ได้ มื้ออื่นก็ได้
บ่ เพราะว่าพร้อมเสมอเลยนะ พร้อมเลย เพราะว่ามีผู้เดียวรักเดียวใจเดียว
ข้อยฮักเดียวใจเดียวอยู่แล้ว ข้อยบ่เคยจักเทื่อเลยได้ เพราะว่าเขาโทรนำตลอด 2 วีก็โทร 2 วีก็โทร
คันเขาบ่ฮักบ่หวงเขาบ่โทรได้
แม่น แต่ฮักก็หวงเลย
ก็ฮักก็หวง
คนฮักกันเป็นบ้าบ่สิบ่โทรนำ
เออ เขาบ่โทรเขาก็คิดเลยเนาะ
แม่น
มีแต่คนบ่ฮัก
แปลกๆ ได้คันเพิ่นบ่โทรมานี่
ฟังอันนี้เขาอีกไง
อย่างอันนี้ก็เป็นอันนี้
ปลากินกับดิ
ของอีตาเว้ยเพิ่น
กินไปก่อน ใครว่าตุ้ยสวย
จะบื้อได้แต่เสือ
สวย
จ้างไม่น่ะ
ลูกชายเบาสุก เบาสุกคนนี้เอาบ่วงเนาะ หยิบไปเลย อ่ะ บ่วง ย่าง ย่าง เอา บอกกูมาลองกิน มันกินเลยดีท็อกซ์ได้
วิกบอก
อย่าว่าแม่จะมาน้ำตาไหล
กินสิ
นะ พบกัน
เอาถ้วยหน่อยถ้วยหนึง เจ้าบ่เคยกิน
ลองซิมก่อนหน่อยนึง
เด้อ กินเด้อ ของมันสำคัญเด้อ
อยากข้าวโพดบ่
กินผักอาหารได้จะดอก
เออ มานั่งในห้างเมืองไก่
เจ้าเอาลูกมาเดียวได้ บ่ได้จะเอาลูกกันมาสองคน สามคน สามคนแล้ว
ลูกคอยมันเด็กหน่อยกินบ่ได้
มันบ่ได้กินได้ลูกก่อนฮะ
มันบ่ได้กินได้ลูก
พวกลูกบ่ได้กินได้นี่ฮะ นิต้า นิต้าบ่ได้กินได้
ออกหน่อยหนึ่งเด้อ
ออกหน่อยหนึ่ง
คือเมื่อวานกันเถียงกับนิต้าเรื่องเงินเนาะ เงินบ่แม่น เงินเพิ่นน่ะ 290,000 นึกออกบ่ แล้วไปซื้อเครื่องเงินแม่ให้ครบ ยังเหลือ บัดเงินเพิ่นยังเหลือ 290,000 คือเก่า เพิ่นว่าเพิ่นออกเงินซื้อเครื่อง เพิ่นว่าสิมาให้แม่
เจ๊ขาว เจ๊ขาว เจ๊ขาว
เอาจักอัน นะ
บ่วง บ่วง
อยู่นะเขาช้อน ช้อนส้อมแบบนี้นะ เพราะว่าเขาเป็นคนอินเตอร์
อุ้ย เลี้ยงเขาออกมานะ
กระดาษทิชชู่เด้
เอาเดี๋ยวมีได้ตังค์ออก
อ่ะ ขอกระดาษทิชชู่เลยเดี๋ยวบ่
จางเลย แปลกนี่ แปลกนี่
อาจจะอย่าถ่างแม่ก็ให้ต้นน้อยเนี่ย เข้ามา เขาบ่ถึง เพิ่นมีแต่ถ่าง ถ่าง ถ่าง แต่ก็ขะแมวน้อยหนึ่งแบบนี้ หยิบข้าวปุ้นไหมคนไหม นี่ทุกคน เรื่องอะไรเพิ่นเอามาให้ ไปซับเป๊ปซี่อีก เป๊ปซี่นี่ ใส่เสียมาเนี่ย เอาจอกคอยเด็ก กินน้ำกัน
ไป
โอ้ย ป้อนกันนี่จ้าดิ
กำลังได้เห็นเนี่ย
กำลังได้เห็น
บ่ได้เห็นเหิงแหละ
ป้าเรียกว่าป้อนกัน
บ่ได้เห็นเหิงนะ
ส่วนหลายเห็นแต่อลิต้าป้อนอากอย อลิต้าหยิบผักให้แน่ หยิบผัก
เดี๋ยวเขาใส่ใจเป็นพิเศษนะ
คนเขาฮักเขาแพงคืออะไรจังได๋ ขนาดมื้อเวียก เมื่อเฮ็ดเวียกหั่นเด้ ธรรมดาเขาก็อยู่พักผ่อนกันมื้อสองมื้อ อันนี้ถ่ายปุ๊บขึ้นเครื่องปั๊บ มันคือฮอดแฮง เขาจะว่า โอ๊ย บ่น่าฮับงานเลยเนาะ แต่เพื่ออนาคตครอบครัว อนาคตเนี่ย
บ่ได้ บ่ได้นะ
โอ้ย กันไหนหนึ่ง ได้แล้ว มันยังคือปลาแดกมาให้เนี่ยนะ
ปลาแดกจ้า
ปลาแดก ปลาแดกเลย ต้องใส่ปลาแดก
เดี๋ยวบักนาว
บักนาวอีกบ่
ปลาน้ำเด้อ
ปลาน้ำบ่
จะซีมมึงโลด
แต่ว่ากินแต่ผู้เดียวอีกนี่
โอ้ย มื้อนี้เนาะ อลิต้าแบบว่ารู้สึกแขนขาลอยเนาะ มีคนป้อน บ่คือบักลิงมันนะพุ้น อย่าให้ต้องเมาเด้อ นะอลิต้า อย่าให้พูดนะ
เรื่องเก่าเรื่องเดิม
เรื่องไม่ยังเรื่องเก่าเรื่องเดิมไปว่าจังได๋
มันสั่นเลย
เอาพี่แก้ว
เนาะ
แซ่บ
ใส่แล้วบ่เนี่ย
ใส่แล้ว ใส่แล้ว บ่เอา บ่เอา ซี้นบ่มัก
หมูแหละ
หมูก็มัก ใส่เลยนะ เนี่ย ก็จะรู้อ่ะ มื้อแลงไปกินข้าวบุญบ่ เห็ดทอด เห็ดทอดหมูสามชั้น ใช่ปะ ใช่เนาะ แลงๆ ประมาณ 8 โมง 7-8 โมงเลย กับเซตยำ บ่ เซตยำ เห็ดยำทะเล สิซื้อกุ้งมาเลย ซื้อกุ้งกับหยังก็ ซื้อกุ้ง หมูสับ แล้วก็ปลาหมึก วุ้นเส้น ยำ นี่ทุกคนก็จะเป็นสีเดิม อร่อยแซ่บอีหลี มาทุกคน ขอกินก่อนจักหน่อย จะมามอยต่อ
ยังเข้าเลยบ่เจอ
เออ บ่หก
บ่หกเหรอ
ใหญ่พัน
นิต้าคือนั่งไปเลยเลย
อลิต้าหรือนิต้า
ฮะ นิต้า อันนี้อลิ
อลิต้า
ไม่ใช่ นิต้า อันนี้อลิต้า คือสวยคือกันเลยเนาะ
แม่กับลูกนะ
แม่กับลูกเนาะ ไปมิวสิกเหรอบอส สิไปเลย
ถ่ายมิวสิก
อ๋อ ถ่ายมิวสิกเนาะ ก็อิ่มเลยเนาะทุกคน ของก็หมดแล้ว
ถ่ายนิตี้วะ
ฮะ ก็ตอนกำลังสิเช็คบิล รอดูว่าบิลสิมาเท่าใด เฮากินมื้อนี้
ได้กันแน่
จะเข้าใจตอนเนาะ
ก็ได้อยู่
ได้อยู่ที่
นึกออกไหม ได้อยู่
ได้อยู่แล้วบอก
เออ ไอ้ต้าเป็นหยังคือจ่อยแฮงแท้ คือเป็นหยังนะ
โอ้ยมา
คราวนี้
เออ เป็นหยังคือจ่อยๆ เนาะ
มันเขาเลย เขาเลย
ซาดีท็อกซ์ดีเนาะ
เออเนาะ ใช้ตอกสองอ่านบ่
เจ้าบ่จักซะบ่
เออ เจ้าของพรีเซนเตอร์
ดีท็อกซ์
เออ
กินแล้วลดพุงลดน้ำหนักลดไขมันส่วน
เกิน เอวเป็นเอวเนาะ
ลดผัวถิ่ม
ปกติกินหลายหลายได้ทุกคน
คนงามบ่ได้เด้อ
กินแล้วกินปีกไก่เจ๊ขาวสิดอก
ปีกไก่บ่ต้องกินดอก
ดีท็อกซ์มันบ่
เดี๋ยวถามเราคือเราเห็นยังเราคือหุ่นดี
เออ กินหยังคือหุ่นดี
นิต้าสลิม
นิต้า
ของดี
อ่ะ แม่นยัง แม่นยังของดี ของดีนะได เดี๋ยวผัวดีบ่ หรือว่าจังใด เออ มีหลายอย่างเนาะ
เอาเลยเด้อน่ะ
เอา เออ เนาะ กะเมิดเลยเนาะทุกคน ใส่เบิ่งนี่ เหลือแต่ซ่า เหลือแต่นั่นน้อยหนึ่ง
อยู่ในใส่
อ้าว เป็นจังได๋คือนั่งบ่ได้เฮ้ย
โลละแสน
Everything Single Bell today tonight เนาะ
มันเหม็นมัน
เนาะทุกคน อันนี้เฮาก็สิได้เดินทางต่อเนาะ คลิปนี้มันสิยาวนะ คันสิว่าถ่ายต่อๆ กันนะ คลิปนี้มันสิยาว บิลออกมาเท่าใด
มีหยัง บ่ได้มีเงินในบัญชีเลย
อ้าว
ออกก่อนเลย
เออ ออกก่อน เพราะว่าเจ๊ขาวอันนั้น
ให้โอนเปลี่ยนได้ปะ
<laughs> เนาะ ทุกคน บิลกะมาแล้ว เช็คบิลแล้ว เฮาก็สิได้ปิดคลิปเท่านี้เด้อ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ เนาะ ที่สำคัญก็กดซับสไครบ์ ผู้ใดยังบ่กดติดตามเนาะ หรือว่าฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่ บ่หลายก็
หารข่อยเด้
บ่ จะบ่ได้กิน หารแต่เฮาสี่ก็ได้เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ บ๊ายบาย สบายดี สบายดี
เอาเงินสดดิ มีเท่าไหร่
บ่ คันโอนแล้วก็เอาเงินอันนั้นบ่ นี่กำลังสิจ่ายเงิน เท่าใดทั้งหมด
429,000
429,000 ก็คนละเท่าใด หารสี่ก็พอแล้ว
เอาบ่ได้โอนบ่ได้
คำศรีจะเลี้ยงก่อนเด้อ บ่ หารกันแหละเฮานี่